หนูนะครับผม หนูพุกไงนะครับ
เจ็ดขีดตัวนี้เจ็ดขีดตัวเดียวเจ็ดขีด
<laughs> เจ็ดขีดดิ
หาขีด
กลับมาซิมึงเด้อแซ่บแซ่บ
โอ้นี่ครับ แม่ครัวนะครับ
อย่ามาทำต่อเด้อ
หนูปลานะครับหนูธรรมชาติไม่เป็นหนูเลี้ยงนะครับ มันกาดักมาสดๆนะครับผม โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ้าวยามอีสานซิตี้ครับผม พ่อพ่อหนีเก้านะครับวันนี้มากินขวหนูอยู่หน้าพันกานะครับเอาพันกาครับผม
สวัสดีครับ
ห่างบ่วงมาก็เลยมากินขวหนูน้ำกันครับโอ้มึงหนูนะครับผม หนูพุกไงนะครับ
เจ็ดขีดตัวนี้เจ็ดขีดตัวเดียวเจ็ดขีด
<laughs> เจ็ดขีดดิ
หาขีด
วันนี้พันกาที่ตั้งแต่ก็อ้อมฮึกขว
อืม
ขวป่ะครับ
เอาสองอย่างเลยอันเดียวกันเลย
เนี่ย
ตู้วัดเลย
ตัวอินวัน <laughs> เอาครับมั่งกันครับผม เมนูมื้อนี้ก็ อ้อมขัวกันว่าพันกาว่า นี่ก็ตำเครื่องเรียบร้อยนะครับ พันกาใช้อย่างนี้เนี่ย เครื่องปรุงเนี่ยเครื่องไอ้
พริก
ตำเครื่อง
พริกตะไคร้ อิหยังนี่เขาเอิ้นกระชายให้หยัง ขิงบ้านเฮาเอิ้นขิง
ครับ
อืม
นี่ประมาณนี้นะครับผมพริกกระชายตะไคร้ขิง มันหนูแล้วครับโตไง เออตัว
ตัวมันตายเหมือนกันมื้อเช้านี่
ตัวติดอันบ่วงตายเนาะ
แม่นถือบ่วงตาย
ตัวแดงเป็น พันกาที่ขังไว้นะครับ ขังไว้รอจำหน่ายนะครับผม ครับตัวหนูนะครับผม โอ้หนังหนาได้ยังไงกา
สำนังหมูเว้ย
ฟันหมูเนาะว่าหนัง มันนี่กับฝีมือพันกานะครับผม หนูมากันมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ เอามันกันครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศลมหนาวๆนะครับผม เนี่ยกอบน้ำมันศูนย์เนี่ยมากินน้ำกัน แผนกแผนกก่อไฟ <laughs> นี่ครับ ลมแห้งอย่างน้อย นี่ ผมมองหนูอยู่กับสังพันกานะครับ พันกากับฟักหนูอยู่ฟังพุ่นนะครับผมมองบรรยากาศ หนู ที่พันกาดักมาได้นะครับผม โอ้นั่นแหละก็ อ้าวเพียเพียเพีย เปิดมัน
ไม่ แม่นบ่ล่ะ
ถอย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  นี่นะครับพี่น้อง หนูปลานะครับ หนูธรรมชาตินะครับผม
เดี๋ยวตั้งหนึ่ง
เอ้ยหลายครับหลายแน่ต้องฟังพี่ครับ ครับพันกากร้อยจำนาย อันนี้ก็เห็นแค่บ่ชัดปานใดนะครับ ตัวที่มันอยู่ใต้เพียงกันหลายนะครับผม นี่ครับโอ้ ดำเปื่อยๆอยู่นะครับ นี่ครับผมมากินโคหนูน้ำกันวันนี้ครับ <laughs> พันกากำลังเฮ็ดอยู่ บรรยากาศนี่ก็ ไอ้ยังก็แล่นเบานะครับ ผู้ใดมีเบาเบาจุฬา ห้อยธนูนี่โอ้ดังม่วนนะครับผมช่วงนี้ บรรยากาศหนาวๆลมย้อยๆเกี่ยวเขาเลี้ยววันนี้ก็มากินโคหนู น้ำพันกา ครับ กำลังลงหม้อแล้วครับผมโอ้ย มองตอนหนูนะครับ อืมนี่ตอนยังไง ครับผม ลมแห้งเนี่ยจากน้อยนะครับ ไฟอาจจะบ่แห้งเพราะลมแห้งซะเหลือเกิน ผมนี่ตอนแรกว่าที่ย่างนะครับพวกนี้ แต่ลมมันแห้งหมดผมย่านมันสุกไงนะครับ <laughs>
ไว้อันอันไม่ใช่ดูเนี่ยไม่สมเนี่ย
โอ้นี่ครับผม
เออ กลับมาซิมเด้อแซ่บแซ่บ
โอ้นี่ครับ แม่ครัวนะครับ
ยังมาทอดทอดเด้อ
<laughs> นี่ครับ
บ้าวโจบมาเบิ่งเด้อบ้าวโจย
แม่ครัวแม่ครัวพันกา
บ้าวโจคนอุดร
ครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยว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 ให้บ้าว
เบาโจว่าอยากมา อยากมาดักหนูติ
เอาเอาเอาบ้าวแย้มซิม อืม
โอ้ย
ซิมซิมซิม
เป็นไงวะ
ตับนะครับตับ
แซ่บแล้วไปพูดละมันจะมาไง
อืม
แซ่บ
อร่อยแล้ว
ไงแก่
ครับ
ขาดยังวะ
ขาดแซ่บ
ขาดแซ่บ ว่าแม่นขาดแซ่บไหมห้วย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
อืม
มามาไปเท่ไปเท่าเท่นะ
โอ้สุดยอดนะครับผม มาเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันนะครับผม ไม่ได้กินอยู่น้ำพันกานะครับ
เป็นผู้แท้ อ๋อยังสิเท่ากูอีก เอากลับเอ้ย เอา
อืมหาหมองนั่งกันเนาะวันนี้ เวลากินยวน มอง พันกาตากเขานะครับ เดี๋ยวฟังคุณนะครับ
ทางสระว่ายน้ำ
สาวไว้น้ำ <laughs> สาวไว้น้ำลมมันแห้งครับผมลมแห้ง หลังตากเขา กินแดดๆนะครับจังอุ่น อากาศหนาว
บ่บ่ตัก แค่เลยทะเลแค่เรากิน เราทายก็จังสิเอา เอานั่นนี่แซ่บไหมก็กินน้ำอยู่ เทลงเทลง
นะครับ ตอนหนูนะครับผม หนูปลานะครับหนูธรรมชาติไม่เป็นหนูเลี้ยงนะครับ มันกาดักมาสดๆนะครับผม
แซ่บเนี่ย
โอ้โถ
เด้อมาเด้อ
สุดยอดขวนหุ่มๆ
มาเด้อบ่าวโจเอ้ย
ครับปาด
อู้
เหลียใจเด้อเจ้ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเหลียใจเด้อเจ้
เอาไปขายอยู่ในสารละห้าร้อย
อาหารภัตตาคารนี่
นะครับ
เอาลาบงัวมาแลกก็บ่กิน บ่บ่ยอม เด้อพี่น้องสู้ทุกคน อมหนูกว่าหนูนะครับ กดก่อนนะ ข้างขนาด
สุดยอด
ไม่ได้ใส่ผ้ากระเดาลงมานะ ผม
ผมอำลำน่ะ
ได้ อากาศมันหนาวเนาะ ขนาดตากแดดก็ยัง หนาวอยู่เลยเนี่ย
อายุเขาเลย วันที่วันที่หกเขาบอก ตอนนี้เดาไปเลย เขาข่าว งูหางูหา
หนังมันหนาเนาะ ว่ามันหนังหนูอะหนังหมู อ๋อลมเลย นี่นะ
โอ้ยได้ ยิ่งมันอยู่
เขาขายให้เรา
สุดยอด ทั้งบิ๊กทั้งคิง เดี๋ยวเขาว่า
โอ้
ลูกครับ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 
เก็บกระดึงใจเสีย
ลมก็แห้ง เผ็ดกับเผ็ดอ๋อก็ ช่วงนี้คนกำลังเริ่มเฮ็ดเบา คนนอกก็เฮ็ดเบาหรอก เบาขาย มันเหมือนตั้งวะ
เป็นว่าเครื่องบิน ว่าเครื่องบินนี่ครับ กินไปเรื่อยๆ
ม่วน ไม่รู้น้อยแล้วดังม่วนละ ตัวเดียวอะ เดี๋ยวกินสามหมด กินสามคนที่หมดแล้วตัวเดียวอะ
แพ้โลกเนาะ
เฮ็ดจริง
ถ้าไปกินยุ่งมองกันซ้ายเนาะ กินไงปุ๊บ ยำควบๆเลยเนี่ยล้มแห้งหมดนี่ล้มแห้งขนาดนี้ ครับผม มื้อนี้กับพ่อพี่พ่อน้องนะครับผมมากิน อ้อมหนูขัวหนูอยู่น้าพันกานะครับ โอ้สุดยอดนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับอีสานบ้านเขา ฮักแพงแบ่งปันกันนะครับผม ขอบคุณหลายนะครับสำหรับ เอฟ ซี สุภูทุกคนนะครับที่เขามาให้กำลังใจนะครับผม เอฟ ซี พันกานะครับผู้ใด
โอ้
เอฟ ซี พันกาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
กินน้ำบ่ทันได้อยู่กินมาปวด
พันกาก็
แซ่บคัก
ผมก็ที่ไปท้ายกับพันกานะครับเวลาห่างหนูเสร็จนะครับผมอีสานซิตี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมช่องเบ้ายามสุภูทุกคนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยเงินทองสุภูทุกคนครับ มื้อนี้เบ้ายามพร้อมทีมงานกับพันกากับกอบลำศูนย์ครับผมขอลาไปก่อน มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
พบกันคลิปหน้าครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ พันกากับลุยเก้า
กินน้ำกันกินน้ำกันไหว
ไปแล้วพันกาเพียรครับ
กินมาปวดกินน้ำบ่ได้
รถจัดรถจัด ก่อนคลิปหน้า